ไปดูกันต่อกับพี่ฮั่นค่ะ
ผม นี่หมีฮั่นเป้าตุง
ถูก
ครับผม
งานเอเชียทีก็จัดเต็มมากเต้นกันแบบสนั่นหวั่นไหวนะคะ
อ่า ครับผม
แต่อยากจะเมาท์มอยฟังว่าหลังเวทีหลังฉากเนี่ยก็คือเจ็บหลังนะ
ฮะ เจ็บหลัง
เพราะโยกกันเหลือเกิน
อ๋อ
ผมต้องบอกว่าเพลงของคุณชินเนี่ยเป็น
นะคะ
signature ของพี่ฮั่นไปเรียบร้อยแล้วฮะ
แต่ว่า
signature ของเดอะสตาร์เลยดีกว่า
เดี๋ยวนี้เขาไม่ร้องเพลงนี้แล้วนะเพราะเดี๋ยว
ครับผม
ทำไมฮะ
จะเบื่อ
เพลงไหนเปลี่ยน
เพลงอะไรฮะตอนนี้
เอาเพลงพี่เจสาวบางโพอะไรของนางไปเต็ม
เป็นเพลงไหน
อ๋อ
ที่เลยนะคะ
แล้วก็โยกเอวหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่นะคะก็จะไปอัปเดต
เขามีดีที่เอวจริงๆนะหมีฮั่น
ถึงเรื่องงานด้วย
ครับ
ครับผม
โรงเรียนสอนเต้นนะคะเรามีถึงเรื่องหวานใจค่ะกับอิงฟ้าเนี่ยตกลงยังคุยกันอยู่หรือเปล่าแล้วพี่ฮั่นก็ฝากความคิดถึงมาแฟนๆด้วย
อ่า ครับผม
อืม
ฝากขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เชียร์กันมาตลอดเลยนะคะไปดูพี่ฮั่นให้หนำใจไปเลยค่ะ
ครับ เย
ครับ
่
พี่ฮั่นเป็นไรคะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
แยกไม่ออกชอบอย่างนี้
ครับ
ค่ะพี่ฮั่น ปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ทำงานหนัก ครับผมค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตครับผมเจอทั้งปัญหาเจอทั้ง อะไรดีๆเยอะแยะมากมายครับผมแต่ก็เหมือน ที่กำลังจะผ่านปีนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างได้โตขึ้นนะครับก็ที่สำคัญอายุมากขึ้นอีกต่างหาก
ได้ไปต่างประเทศด้วยตามที่ตัวเองตั้งใจได้บวชด้วย
ใช่ครับผม
ปีนการเปลี่ยนแปลง
ใช่มีหลายอย่างมากครับผมก็ ก็หวังว่าปีหน้าจะดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็คงอยู่ที่ตัวเราเองด้วยเพราะผมเป็นคนเชื่อว่า ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราต้องมาจากตัวเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ปีหน้าเรื่องโรงเรียนจะเป็นรูปเป็นร่างไหมคะแบบโรงเรียน
อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆครับพี่แจ็คเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ ทำงานเยอะแล้วก็ปีหน้าก็
โปรเจกต์
มันมีทั้งแบบเขาเรียกว่า ละครอะไรอย่างเงี้ยอีกมันติดตรงคิวละครอะไรอย่างเงี้ยต่างๆใช่ก็เลยคิดว่ายังไม่กล้าที่จะตอบอะไรมาก
ส่วนละครก็ OC แล้วก็ นัดกันนะ
ใช่
ยังมีอยู่เหมือนเดิม
ยังมีอยู่ครับผมก็ฝากติดตามด้วยแต่ตอนนี้ย้ายมาเป็นวันเสาร์แล้วเวลา6 โมงเย็นครับผม
แทนลูกพี่ลูกน้อง
ครับผม
ส่วนเรื่องหวานใจของพี่ฮั่นล่ะคะปีที่ผ่านมาหลายคนจะสับสนว่าพี่ฮั่นโสดไม่โสด
ก็ส่วนใหญ่อะครับเรื่องของความรักหรือว่าอะไรเงี้ยผมเปิดโอกาสนะก็ถ้าเจอก็คุย ก็ถ้าเห็นก็บางทีก็ คือคุยแบบยังไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดว่า คนไหนเป็นอะไรยังไงแบบไหนแต่ก็เป็นข่าวแล้วว่าแบบ อะไรเงี้ยครับผมเพราะบางทีก็เราบางอย่างมันก็เริ่มจากเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
พี่อิงฟ้าได้เจออยู่ไหมคะ
เจอบ้างครับผมแต่ก็เป็นแบบคือต่างคนต่างแบบทำงานของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมมากกว่า
แต่ก็เป็นเพื่อนกันเนาะ
ใช่
ค่ะปีใหม่ไปเที่ยวไหนต่อคะเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยครับก็เอาให้เสร็จวันนี้ก่อนเพราะว่าเสียง
สองงานแล้ว
แหบแล้วครับผม
พูดถึงแฟนคลับหน่อย
ครับผมก็ ขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมานะครับหวังว่าแฟนคลับผมทุกๆคนจะมีความสุขกับผลงานของผมและผลงานของพี่ๆน้องๆผมทุกๆคนนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกๆคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงและอยู่ด้วยกันอย่างนี้ต่อไปอีกนานแสนนานนะครับผมหวังว่าครอบครัว HFC จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
พบเจอแต่สิ่งที่ดีและสวยงาม พบเจอแต่สิ่งที่ดีและสวยงาม